โอเค สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ MyDeFiPetBot นะครับ เบื้องต้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ ไฟล์เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 4.1 ใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการโหลดมาแล้วนะครับ ให้ทำการ แตกไฟล์เลยนะครับ โฟลเดอร์อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ก็เป็น โฟลเดอร์ที่เราแตกมาได้นะครับ จากนั้นให้คลิกเข้าไปข้างในนี้เลยครับ โอเค จะเจอตัว main นะครับ ตัวนี้ ให้ทำการคลิกเปิดขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ครับ Error Hardware ID นะครับ not in database นะครับ ก็คือ ในส่วนนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ต้องทำการ join Discord ตรงนี้เข้ามานะ แล้วก็ ทำการส่งเลขอันนี้นะครับ มาให้ที่ แอดมินนะครับ ผมก็ลอง copy มานะครับ แล้วก็ ทำการ ยืนยัน hardware ID โอเค เมื่อทำการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ลองออกเข้าใหม่ครับ โอเค ทีนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า VIP Bot Access นะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เรานะครับกำหนดว่า ผักที่เราแปลงจำนวนแปลงผักที่เรามีเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเกมกัน โอเค ที่ตัวเกมนะครับ ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 8 แปลงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เลข 8 ลงไป อ๋อ ก่อนอื่น บอทนี้นะครับ จะทำงานได้ดีนะครับ ในขนาดหน้าจอนี้นะครับ ที่ขนาดหน้าจอ 1920 คูณ 1080 นะครับ แต่ขนาดอื่นก็สามารถใช้งานได้ แต่ต้องทำการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ต้องทำการ แก้ไขไฟล์ต่างๆ นิดหน่อยนะครับ โอเค แนะนำให้ปรับเป็นขนาดนี้นะครับ สำหรับใครที่ปรับได้ จากนั้นนะครับ ให้ทำการกด 8 ไป ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวหน่วงเวลานะครับ เอาไว้กันเวลาเขาจับว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านะครับ จะสุ่ม สมมุตินะครับ เรากรอก 30 วิไปเนี่ย หรือกรอกจำนวนวิลงไปเนี่ยบอทก็จะทำการสุ่มจำนวนวิตั้งแต่ 1 ถึงจำนวนวินั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมกรอก 30 บอทก็จะทำงานสุ่มนะครับ เวลาทำตั้งแต่ 1 ถึง 30 วินะครับทำให้เวลาเนี่ยไม่ซ้ำกันแล้วดูเหมือนไม่ใช่บอทนะครับ แต่ทีเนี้ย ในตอนทดสอบเนี่ยผมจะใช้เป็น 1 นะครับ 1 ก็คือแค่วิเดียวนะครับ ก็จะไม่มีการสุ่มต่างๆ กดมาครับ ทีเนี้ยก็จะมี ตรงนี้บอกมีปุ่มเริ่มนะครับ ให้เรามาที่ตัวเกมครับ จากนั้นนะครับ ให้กดเป็น full screen mode นะครับผม แล้วซูมออกให้สุดนะครับ ซูมออกอย่างนี้ให้สุดนะครับ จากนั้นนะครับ กดเริ่มได้เลยครับ ผมกดเริ่มปุ๊บ ตัวบอทนะครับ ก็จะทำการ เก็บเหรียญนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เก็บกดเริ่มไปแล้วใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ เอาใหม่ โอเค บอทก็จะทำงานเก็บเหรียญ นะครับ เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อเก็บเหรียญนะครับ บอทจะทำการเก็บเกี่ยว พอเก็บเสร็จก็จะปลูกนะครับ เมื่อกี้หน้าจอผมพับไปสักครู่นะ น่าจะปลูก7อันนะครับ โอเค ครบครับ ทีนี้เราก็รอผักโตนะครับ มีเหรียญมาเดี๋ยวเราจะเก็บเหรียญก่อนนะฮะ ผักเรานี่สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ บอทของเราก็จะมา เก็บเกี่ยวผักของเราทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยครับ ทีเนี้ย บอทนะครับก็จะ ทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเสร็จปลูก โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใน VMware บ้างสำหรับคนที่ต้องการพับหน้าจอนะครับ อันเนี้ยเราก็จะต้องเปิดหน้าจอทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ไม่สามารถ ทำอย่างอื่นได้เลย ทีนี้เรามาลองใช้ VMware ช่วยกัน ผมปิดตัวนี้ไปเลย ปิดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน VMware นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น VMware นะครับ อย่าลืมว่า ใน VMware นะครับ เราก็ต้องตั้งค่าหน้าจอนะครับ ให้เป็นขนาดนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปที่ตัวเกมกันก่อน Connect นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมารอเลยครับ เป็น8 1นะครับ โอเค กดเริ่ม อย่างที่บอกนะครับ วิธีการใช้คือเปิดจอใหญ่ จากนั้นทำการซูมออกครับ เมื่อทำการซูมออกเสร็จแล้วเนี่ย ให้คลิกมาตรงนี้ครับ ให้ตรงที่แปลงผักเราอยู่นะครับ แล้วมาดูการทำงานของ บอทตัวนี้ใน VMware กัน ก็ บอทก็ทำงานได้ นะครับ ปกติเราทีเนี้ยเราก็พับหน้าจอไปเลย แล้วก็ มาทำอย่างอื่นได้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถทำ อย่างอื่นได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูบอททำงานสักครู่นะครับ อันนี้ก็เป็นใน VMware นะ เราสามารถพับจอได้เลย ใครที่คอมแรงๆนะครับ จะสร้าง 10 ID นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับผม เก็บเหรียญนะฮะ รอผักโตนะครับ ก็เก็บผัก โอเค การทำงานก็เหมือนกับตัวที่เราใช้ใน Windows ของเราเองปกติเลยนะครับ แต่เราแค่สามารถพับจออย่างนี้ได้นะครับ มันก็จะทำงาน เราก็ไปสามารถเล่นเกมทำอย่างอื่นได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะฝากกลุ่มนะครับ Discord ไว้ ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มีค่าสนับสนุนนะครับอยู่ที่ 300 บาทนะครับ ถาวร แล้วก็มีการถ้าตัวเกมมีการอัปเดตฟังก์ชันอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะทำการอัปเดตตัวบอทนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ